คนท่งมาแล้ว สวัสดีครับ มาพบมาพ้อครับ คนท่งครับผม มื้อนี้น้องหนูดีครับ ครับ ควายท้องแรกครับ กำลังสิคลอดลูกครับ นี่ใกล้แล้ว เอาเบ่งอีหล่า เบ่ง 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 น้องกะพุ้น กินหญ้าอยู่พุ้นครับ อ้ายกำลังสิออกลูก เที่ยวลุกเที่ยวนอนอยู่ ควายท้องแรกครับ จะรีตวนซะ เอาสู้อีหล่าสู้ เอาเบ่งลูกเบ่ง โอ้ เอา ออกมาแล้วลูก เอาเบ่ง เบ่ง เบ่ง ครับ ให้กำลังใจควาย สู้อีหล่าสู้ ครับ ไปเบิ่งอยู่ไกลๆ นี่แหละครับ มันก็สิทรมาน เจ็บท้อง นมกับไข่คักอยู่ โอ้ย อดเอาอีหล่า อดเอา อ้าว หามึงนุ่มๆ มันก็สิทรมาน ก็สิเจ็บสิปวดของมันครับ มา มา เบ่งลูก เบ่ง ใกล้แล้วลูก โอ้ย นั่งลงนะ นอนลง นอนลง เออ ใกล้ออกแล้ว เอา เบ่งลูก เบ่ง เอา เบ่งมาแล้ว สู้ สู้ เอา เบ่งลูก เบ่ง ได้ 325 มื้อครับผม มื้อนี้ เอา เบ่งลูก เบ่ง กินเฟียงนำ ใกล้แล้วลูก เรื่องไก่ครับ นี่ก็ไก่ นั่นน้องหนูหินครับ ลูกแล้วก็สิทรมาน ท้องแรกเนาะ เอา นั่นละ ออกจากนั่นแล้วลูก เอา เบ่ง เบ่ง เอา เอาเบ่งลูก สู้ๆ เอาเบ่ง เบ่ง เบ่ง อยู่ใกล้ๆ แบบห่วงๆ ครับผม มื้อนี้ก็ว่าสิไปยิงหนู ควายก็สิมาออกลูกพอดีครับ ก็เลยบ่ได้ไป เอาลูกเบ่ง เบ่ง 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 หนูดีเบ่ง เอา กั้นใจลูก กั้นใจ เอาเบ่ง เบ่ง มันขาหรือมันหัว เอาเบ่งลูกเบ่ง เบ่ง อันนี้ออกมาปลอดภัยเด้อ อีปู่อีย่า พ่อตู้แม่ตู้ คุ้มครองน้องหนูดี ให้ออกลูกง่ายๆ เอาเบ่งลูกเบ่ง เอาเบ่งอีหล่าเบ่ง เบ่ง เพิ่นก็สิเจ็บท้องหลาย สู้อีหล่าสู้ นอน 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 เออ นอน เออ ขาหน้ามาโผล่มาแล้วครับผม อันนี้ก็สิเป็นเหลนเก้าเจริญครับ สายเลือดเก้าเจริญ เห็นขาหน้าโผล่มาแล้วครับ เอาเบ่งอีหล่าเบ่ง เอาเบ่ง เบ่ง เบ่ง ขาหน้าออกมาแล้ว เป็นเล็บตีนแล้วครับ เอา อืด ลูกเบ่ง ลูกเบ่ง ท้องแรกครับ ควายท้องแรกของน้องหนูดีครับผม เอาออกมาอีกแล้ว เอามา ออกมาอีกแล้ว เอาเบ่งลูก เอาเบ่ง ออกมาหลายแล้วครับ ปลอดภัยเด้อ ด่างหนีไหมด่าง อยู่เฮียน อย่าไปกวนอ้าย เอาอีหล่าเบ่งสู้ หนูหินหนี หนูหินก็มากวนอ้ายเด้อมัน นั่นน่ะ เห็นบ่บาดนี้ เอานอนลงอีหล่านอนลง เอาเบ่งอีหล่าเบ่ง เอาเบ่ง เบ่ง เบ่ง นอนลง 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 นอนลงลูก นอนลง โอ้ย แต่ตัวลูกข่อยละ เอาเบ่งอีก เบ่งอีก นี่ ออกมา เอาเบ่ง เบ่งลูก เบ่ง เร็วเร็ว โอ้ย ใจสิขาดเนาะ เอาเบ่งลูก เบ่ง เอาเบ่งลูก ออกมาได้ประมาณ 10 เซนแล้วครับ ขา เอาเบ่ง เอาเบ่ง อืด เอาเบ่ง เบ่ง เอาลูก เบ่ง อีก อีก เอาลูกเบ่ง ปากบ่ ติงแงบๆๆ อยู่ เอาเบ่งลูกเบ่ง พ่อก็อยากซ่อยอยู่ พ่อบ่มีกำลังวะ แขนขาดีไคแน่เว้ย เอาลูกเอา อดเอาลูก อดเอา เอาสู้ๆ เอาเบ่ง อืด เอาหัวสิพ้นแล้วลูก เอาเบ่ง เบ่ง เบ่งแล้ว ปากมาแล้วลูก ออกมาอีกนิด หันมาทางพี้ หันมาทางพี้ เอาเบ่งลูกเบ่ง เดี๋ยวโคนออกไป เฮ้ย หนูเห็น หนูเห็นออกไป หนูเห็น ให้ลาวสู้ๆ ออกมาละ อีก อีก ติลิตนควายข่อยแท้ ปลอดภัยเด้ออีหล่าเอ้ย พ่ออีย่า อีปู่อีย่า ปลอดภัย ปลอดภัยเด้อ ออกมาให้เขาค้ำคูณ ขันหัวออกมาได้ ออกเลยนี่ครับนี่ โอ้ย หลายอยู่ลูกเถาะ ท้องแรกก็ลำบากนี่คือสงสัยก็จะคือคนนะครับ คนท้องแรกก็สิออกลำบาก นอนลงลูก นอนลง อยู่ดีนอนลง เอา ใกล้แล้ว ออกมาแล้ว หัวออกมาแล้ว เอา เบ่งอีกลูก เบ่ง ปลอดภัยเด้อหลาย สิเป็นบักหลาหรือหลาเนาะ เบ่ง เบ่ง นอนลงลูก นอนลง ใจสิขาดนำควายครับ เอา สู้ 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 ผมจะค้ำสิซอยครับ ออกมาแล้ว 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 ได้อีหล่าครับผม น้องปีใหม่ ยินดีต้อนรับน้องปีใหม่ครับ ค้ำๆ คูณๆ เด้ออีหล่า น้องปีใหม่ อีหล่าได้ลูกสาวเด้อลูก เดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้กิน ดูดิ กินน้ำลูก โอ้ ก็ไป กินน้ำ มากินน้ำ มากินน้ำ มา มา เร็วๆๆ มากินน้ำ มา กินน้ำ ไปกินน้ำ เดี๋ยวพ่อเบิ่งให้ น้องปีใหม่ออกมาแล้วครับ ตัวเมียครับผม แข็งแรงดี กำลังสิหัดย่างแล้วครับผม กำลังสิลุก เอาฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำด้วยนะครับ เบิ่งควายก่อน